สร้างรายได้จาก Facebook ส่วนตัวกับเพจต่างกันยังไง สวัสดีค่ะ เพจสร้างเงินในอากาศค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ Facebook ส่วนตัวกับเพจต่างกันยังไง วันนี้เราจะมาบอกแค่ข้อดีก่อนนะคะ ข้อเสียเดี๋ยวเราเอาไว้คลิปถัดไปค่ะ ถ้าบอกทั้งหมดเราหายใจไม่ทันค่ะ เวลามันจำกัด ข้อแตกต่างระหว่างเฟซส่วนตัวกับเพจที่เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือ เฟซส่วนตัวของเราเนี่ยสามารถกดเพิ่มเพื่อนได้ แล้วพอเรากดเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้ว เพื่อนคนนั้นก็จะมาติดตามเราอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลยที่เราจะหาผู้ติดตาม มันดีตรงนี้แหละ ส่วนเพจเราจะไม่สามารถกดเพิ่มเพื่อนได้ ผู้ติดตามเขาจะมากดติดตามเราเอง เราไม่สามารถไปบังคับขู่เข็นให้เขามากดติดตามเราได้ถ้าเขาไม่อยากตาม อันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองเลือกดูนะคะ ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน ไม่ใช่ว่ามันก็ไม่มีข้อเสียนะ Facebook ส่วนตัวมันก็มีข้อเสียเหมือนกัน แต่เอาไว้เรามาคุยกันต่อในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ